ศาสตร์นี้มีขึ้นมาได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่ามีขึ้นมาจากการทำบุญนะคะจากการสั่งสมบุญแล้วมีการเขาเรียกว่าตามรอยปาฏิหาริย์พญานาค
เนื่องจากในปีนี้เป็นปีที่วิกฤตฝืดเคืองทุกด้าน รวมถึงหลายท่านที่เป็นปีชง อาจารย์รัตนมณีจะขอแนะนำชี้ทางให้ทุกท่าน สามารถฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการในทุกๆด้านที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจ การเงิน การงาน การเรียน ความรัก สุขภาพ อับโชค ทำอะไรไม่ขึ้น ในปีนี้อาจารย์รัตนมณีขอแนะนำสิ่งมงคลที่ควรมีไว้บูชาทุกท่าน สามารถบูชาได้ทุกดวงชะตา โดยไม่ต้องดูวันเดือนปีเกิด นั่นก็คือ อันดับที่ 1 อันดับที่ 1 มาแรง ของขลังศักดิ์สิทธิ์อันดับที่ 1 ที่อาจารย์รัตนมณีแนะนำตามคำเรียกร้อง และประสบการณ์ที่มากมายจากเหรียญปู่ศรีสุโธนาคราช รุ่นเปิดขุมทรัพย์นาคราช ที่เคยให้เช่าบูชา จึงก่อกำเนิดเป็นกำไลปู่ศรีสุโธนาคราช และย่าศรีปทุมมา รุ่นกำไรมหาเศรษฐี
ใช่ค่ะพอดี
คือหลังจากที่ได้ปู่มาเนี่ยคือถูกเลย
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนก็นานๆทีค่ะ
เออเมื่อก่อนนานๆทีแต่ตั้งแต่ที่ได้ปู่ไปนี่รับโชคเลย
อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 คือนาคบาศเพชรนาคา และพญานาคกินหาง มีกินมีใช้ไม่รู้จบ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายคุณไสยต่างๆ และยังเน้นการทำมาหากินเงินทอง เข้าดีทุกทางไม่มีฝืด อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 จากนารายณ์เพชรนาคา เป็นอาวุธของพระนารายณ์ที่ประทานให้ช่วยขจัดปัดเป่า อุปสรรคทุกประการทั้งการงานการเรียน โดนกลั่นแกล้ง ปีชงควรมีไว้บูชา อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ดอกบัวเพชรนาคา ถือเป็นมงคลสูงสุดที่พญานาคนิมิตขึ้น เพื่อบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครมีไว้บูชาจะประสบแต่ความรุ่งเรือง ร่ำรวย ค้าขายดี และเปิดดวงตารู้แจ้งในธรรม และอันดับที่ 5 อันดับที่ 5 แนะนำพระสังเพชรนาคา ใครมีไว้บูชาเป็นมงคลสูง เพราะเป็นอาวุธของเหล่าเทพ ทั้งพระนารายณ์ พระพิฆเนศ พระอิศวรเป็นต้น จะนำความโชคดีในทุกๆด้านมาสู่ผู้บูชา การันตีทุกความขลัง
ปู่กับเจ้าย่าถึงบ้านปุ๊บแล้วมีพี่สะใภ้กับพี่ชายแฟนเขารับไว้ให้
ค่ะ
แล้วก็วางไว้หน้าบ้านพอดีพี่สาวมาจากต่างประเทศพาเขาไปห้างกลับมา แดดเปรี้ยงเลยวันนั้นน่ะ แล้วทีนี้พอจะเข้าบ้านก็เลยอธิษฐานบอกเจ้าปู่กับเจ้าย่าเสด็จมาแล้ว
การันตีทุกความเชื่อ
อาจจะบอกว่ารักซ้อนก็ได้ เก่าไม่เคลียร์ใหม่มีมา
กับเธอคนนี้
เป็นงานประจำทำงานที่กินเงินเดือน แต่อย่างที่บอกคือมันขึ้นเป็นสีขาวเนี่ย ไม่รู้สินะ แต่ว่าเขาจะต้องงานเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสร้างสรรค์และงานการกุศลมัน
เท่าที่ฟังมาทั้งหมด5คนถามคุณและกันคุณจอยใครฟัง แล้วฟังขึ้นที่สุดฟังแล้วเข้าหูที่สุด
กินเงินเดือน
อาจารย์รัตนมณี
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0897420983 0886055561 โดยอาจารย์รัตนมณีศรัทธามีบารมีเกิด ปาฏิหาริย์แห่งมนตราเพชรนาคาจะส่งผลถึงตัวคุณ สาธุอนุโมทามิ